สวัสดีครับจากสวนเกษตรคนรักอิสระครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีดึงยอดทุเรียน ทำยังไงให้ ดึงยอดมาได้ แล้วก็ พร้อมทั้งใบเขียว บางครั้ง ยอดที่แตกออกมาก็ใบก็จะเหลือง ทีนี้เราจะบอกวิธีว่าทำยังไงให้ใบเขียวไว โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้แมกนีเซียมอย่างเดียว ครั้งแรก ที่เราจะดึงยอด ในสภาพที่ใบตัน ใบตันก็คือ ใบที่ยังไม่มียอดออกมา จะเป็น ใบแก่ๆอย่างเดียวแบบนี้ ให้เราใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูง ตัว N N สูง เอ็น พี เค P กับ K ก็ต่ำๆหน่อย อย่างเช่น ปุ๋ยเคมี ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด N จะเป็น ยี่สิบห้า ตัวกลางจะเป็น เจ็ด ตัวหลังจะเป็น เจ็ด คือ ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ด ก็คือตัวหน้าจะสูง สังเกต ว่าตัวกลางตัวหลังจะต่ำ ก็คือ N นำก็คือจะ ส่งเสริมให้มัน แตกราก เมื่อรากเดินยอดก็ต้องเดิน เพราะว่า มันจะมีตัว N นำนำหน้าสูงกว่า ไม่ว่า ปุ๋ย ยี่ห้อไหนถ้าเราใช้ตัว N นำ ยอดก็จะดึงยอดออกมา อย่างเช่น อินทรีย์เคมีก็หกสามสาม เก้าสามสามอะไรประมาณนั้น คือแบบไหนก็ได้ขอให้มีตัวหน้าสูง อพอใบเริ่มจะแตก กลางใบใบเริ่มกลางเริ่ม เริ่มกลาง ได้ประมาณสิบห้าวันเราก็จะใช้ เป็น สูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือเป็นสิบหก สิบหก สิบหก ก็ได้เพื่อที่จะ ทำให้กิ่งเขาแข็งแรง ทำให้ลำต้นหรือกิ่งใบ เขาแข็งแรง ลืมบอกไปให้เราผสมปุ๋ยที่มีกำมะถันไปด้วย กำมะถันคือเขาจะช่วย ส่งเสริม ทำให้ ได้ของส่วนของแมกนีเซียม ที่มาช่วยบำรุง ใบให้เขียวขึ้น กำมะถันก็มี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ อย่างเช่นตอนแรกที่เราใช้ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด เราก็ผสม สมมุติว่าเราใช้ สองถ้วย สมมุตินะ ถ้าเกิดเราใช้สองถ้วย เราก็ จะใช้กำมะถันหนึ่งถ้วยมาผสม ผสมเพื่อ ที่จะให้เขาเขียวไว กำมะถันคือเขาจะละลายน้ำได้ไว ละลายน้ำได้ดี ก็คือเขาจะกินเร็วกว่า ไอตัว ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ทำให้ใบเขาเขียวไว แล้วก็ พอเขากินกำมะถันหมดเขาก็กิน อ่า ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดต่อ มันก็เขียว มันจะได้เขียวต่อเนื่อง หลังจากนั้น สิบห้า วันเราจะใช้สูตรเสมอ สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้ ก็เราผสมกำมะถันเหมือนเดิม แล้วก็ตามไปด้วย แคลเซียม อ่า เราต้อง เพราะว่าต้นทุเรียนเขาจะใช้แคลเซียมเยอะมาก เพื่อที่จะไป ให้เขาสะสม เพื่อที่จะไปบำรุงผล แคลเซียมก็มีหน้าที่ทำให้ ผนังเซลล์เขาแข็งแรงด้วย คือจะทำให้พวก ผนังเซลล์เขาแข็งแรง คือให้ทนต่อ พวกแมลงที่มากัดกิน กินใบกินต้นอะไรประมาณนั้น อ่า แล้วต่อไปเราก็ อ่า เราจะเปลี่ยนสูตรเป็น สูตร ตัวหลังสูง อย่างเช่น อ่า สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า หรืออะไรก็ได้ที่ตัวหลังสูงๆหน่อย แล้วก็อย่าลืมตามด้วยกำมะถันไปด้วย ถ้าเราจะใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียม ไปด้วยก็ได้ หรือไม่ต้องก็ได้ เราก็จะวนปุ๋ยประมาณนี้ ก็จะทำให้ ต้นเขาแข็งแรง แต่ถ้าเราจะใช้แต่ตัวหน้าสูงๆอย่างเดียว มันจะมีแต่ใบ มีแต่ใบออกมาเยอะ แล้วก็ต้นเขาจะไม่แข็งแรง แล้วมันแมลงเขาจะ เข้ามา กินแมลงเขาชอบ อ่า แล้วก็ ต้นเขาจะ ใบเยอะจริง แต่ต้นเขาจะไม่ไม่แข็งแรง ต้นเขาจะอ่อนแอ ทำให้กิ่งก้านเขาหักง่าย ก็อย่าลืม ใส่อาหารเสริมแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กำมะถันไปด้วย ส่วนปุ๋ยกำมะถันก็คือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ส่วนแคลเซียมก็ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ถ้าเราจะใส่แมกนีเซียมก็คือปุ๋ย สิบ สิบศูนย์ศูนย์ จะจะเป็นแมกนีเซียม แล้วก็มาใช้ร่วมกัน ก็จะประมาณนี้คร่าวๆแต่สำหรับที่สวนผมก็คือ กำมะถันจะตาม เพราะว่าจะทำให้เขียวไวเขียวนาน อลองไปใช้ดู ประมาณสามวันนี้เห็นผลเลยแหละจะเริ่มใบเริ่มเขียว สำหรับสวนใครที่แบบใบเหลืองๆใส่แมกนีเซียมไปแล้วมันก็ยังเหลืองอยู่อย่าลืม ใส่ปุ๋ยกำมะถันไปด้วย เหมือนกำมะถันเขาจะเป็น ถ้าเป็นรถไฟก็คือเป็นเป็นหัวขบวนที่จะนำ นำพวกตัวอื่น เข้าไปด้วย โอเคครับจากสวนเกษตรคนรักอิสระครับแนะนำเทคนิค ของที่สวนครับ สวัสดีครับ